รัตนังโลเกเวจติวิเวตังพุทธุรัตนังสังฆสมังนันติตัสสมาโสติ ภาวันโลเต ภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาย ตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสเวสงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา
สวัสดีครับ สวัสดีไปทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านยางหมู่ 5 นะครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม งานบวชครับ งานบวชโอ้โห ถือว่าวันนี้ลงเครื่องเสียงชุดใหญ่เลย ใหญ่พอสมควรนะครับ วันนี้เครื่องเสียงงานบวช เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของเขาเลยดีกว่า
สวัสดีครับบองดำ อินดี้
สวัสดีครับผมโอ้
สวัสดีครับผม สบายดี
กี่รอบกว่าจะได้เจอกัน
สี่รอบ
4 รอบ
ถ้าไม่มีถ้าครั้งที่ห้าผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สี่รอบกว่าจะว่างได้ครับ
4 รอบกว่าจะได้เจอกันเนาะ
โอกาสกว่าจะได้เจอกันครับ
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ใช่ครับผม
โอ้ สุดยอดครับ
จังหวะมันไม่ตรงกันครับ
จานเล่นเครื่องเสียงมานานยัง
ก็ประมาณ7 ปีแล้วครับ
7 ปี
ครับ ไปเรื่อยๆครับ เดินตามตั้งแต่เล็กๆครับ ครับ ก็ทำวงดนตรีด้วย มีวงดนตรีด้วย
อ๋อมีวงดนตรีของตัวเองด้วย
ครับผมก็ทำเอกตีกลองด้วย mix ด้วย
โอ้
โอ้
<laughs> เอาหลายอย่างเท่
ยกเวทีด้วยอาจารย์ <laughs> ครับผมก็ ทำมาเรื่อยๆครับ
เอาทุกอย่างนะอาจารย์เพราะใจมันรักแล้ว
ครับผมครับ ถูกต้องครับ
ครับ ถามก่อนโอ้หนุ่มสเตเบนของมัดเหรอ
No
ชื่อทีมงานอะไรครับอาจารย์
ผม AJ สาวครับ
อยู่บ้านอะไร
อยู่บ้านทุ่งสว่างตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ๋อกระสังสูงเนินเรานี่นะ
ครับผมข้ามฟากครับ วันนี้ข้ามฟากมา
แต่วันนี้มาอยู่ที่บ้านยาง
บ้านยางครับ
ทำไมถึงได้มาเปิดที่นี่ครับ
FC FC ครับ FC
อ๋อเปิดไมค์ให้ก่อนครับเปิดไมค์ให้
อ่า ครับครับครับ
พ่อพรามทำขวัญนะครับ
ไม่สีเทาไม่สีเทา
ใกล้ถึงเวลาแล้ว เกือบลืม
ครับผม วันนี้ข้ามฟากมาไกลครับ
จะทำขวัญหน้าเลยเนาะตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
แต่เราก็เมื่อกี้แม่ครัวอยากรำก็เปิดให้รำก่อน
ใช่ใช่ จัดให้แม่ครัวครับ
บ้านนี้นี่รำดีจริงๆเลย
โอ้มืออยู่ไหม กระเตื้อ <laughs> เต็มนี่เลยครับ
โอ้ถ้ามาบ้านยางไม่ต้องห่วง
ถูกต้องครับอาจารย์
พรุ่งนี้มีแห่ด้วย
มีเหตุด้วยครับ
รถแห่
ชุมทองครับ
รถแห่ชุมทอง
ครับผม
สุดยอดครับ
ครับครับ
มาแล้วแนะนำเลยอาจารย์มีอะไรบ้าง
อาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากมายครับเห็นแต่ตู้ใหญ่ๆก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับผม เอาข้างบนก่อนเลย
มิกก็จะเป็นเอลโต้ครับ
ตัวไหน
204ครับผมตัวนี้ก็ไว้เล่นคอนเสิร์ตด้วย
ครับผม
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ใช้เป็นสำรองครับ
สำรองเนาะ
ครับผม
L 1200 ครับผม
ครับผมตัวนี้ก็ขับ
โอ้ย S 1200ยี่ L 1200ค่ะ
ครับผม ขับกลางครับ MT
ตัวนี้ขับกลาง
3000ครับ ข้างละ3ใบ
ข้างละ3ใบอันนี้ MT 3000ยี่ห้อไหน MT บอก
ใช่ครับอาจารย์ จะเป็นของแปลกๆหน่อยครับผมชอบของแปลกจาน
เย่ จริงเหรอ
ครับผม
อย่าไปชอบกระเทยด้วยอาจารย์
<laughs> ข้างละ3ใบครับอาจารย์
ข้างละสามใบอ้าวมา
ครับผมอันนี้ก็เป็นขับเบสครับ
อันนี้ขับเบส
ไอ ครับผม8ใบเลย
ขับเบส8ใบ
ช่องละ2ครับผมไม่
channel ละ2เนาะ
ครับผม
MT 4800
ครับผม
ครับผมมา
อันนี้พระเอกนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็
F
TDK เนาะ
ครับผม
FT 12,000ครับ
ครับ
ครับข้างละ5ใบเป็น10เลยครับ
โอ้
เหลืออีกครับดู volume ครับ ผมว่าน่าจะได้6อยู่นะสำหรับตู้ผมนะ
อันนี้เบสใช่ไหม
ใช่จาน
ข้างละ5ใบ
ครับผม
อู้เงือบเฮ้ยมานายเอ้ย
เหลืออีกครับ
แต่อาจารย์หมุน volume แค่นี้นะ
ครับผม
ข้างละ5ใบ
เที่ยงเปิดเที่ยงครับ
เปิดเที่ยงเราไม่เปิดบ่าย
ครับครับอ๋อพัดลม
อ๋อ
อาจารย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
เอาเสียบเลยกี่พัง
อีกท่านหนึ่ง
โอ้ อาจารย์ใช้งานโหดมากครับ
ช่างภาพเตรียมเก็บภาพเลยเด้อ
ข้างละ 5ดอกนะครับ
ครับ
ครับ
เอ้า
มัน
ถือ
ตัวถัดมา
ต้องลองดูครับอันนี้ก็ขับกลางครับผม
ครับตาลปัตร
ขับกลาง
ข้างละ4ใบเหมือนกัน
ข้างละ4ใบ
ครับผมก็จะเป็นของ NPE ครับ
ครับผม
XL 2002 แล้วก็
2,200 อ่ะมา
Cross DBO แค่นั้นแหละครับ
ช่างภาพพร้อมหรือยัง
ตัวนี้ จูนเองครับ
จูนเอง
ครับผม
เก่งแล้วเนาะไม่ต้องจ้างเขาจูนหรอก
ครับ สมัยนี้ครับสองทาง
อาจารย์ เล่นกี่ทางสองทาง
สองทางครับ
สองทางเนาะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นไมลอยไมโครเทค
ครับผม
แล้วก็ปลั๊กไฟของคมสันแค่นั้นแหละครับ
พนมมือ
ใหญ่ๆแต่
เข้าไปใกล้ๆลูก
นิดเดียวบางคนก็ <laughs> ตู้เยอะ
ตู้เยอะ แต่ใช้แค่นี้
เราชั่งมาแล้วครับ
เอาเราเป็นสายช่างด้วย
เราชั่งน้ำหนักมาแล้วว่า
อ๋อช่างน้ำหนักมาแล้วว่า balance
สิบตำรวจตรีวิชิต
ถูกต้องครับ
ได้
บุตรจักรโช
ใช่ครับ ครับ
คือเราไม่ใช่สายโหด
ถูกต้องครับ
ขอขมากรรม
เราแบบธรรมดาธรรมดา
คุณพ่อ
นิ่มๆครับสายนิ่ม
นิ่ม
คุณแม่
เพราะสายเพราะครับ
ๆ
ครับผม
ญาติผู้ใหญ่ทุกท่าน
โอ้โห
ไม่มีอะไรมากมายครับ
แค่นี้จริงๆครับนี่
ในวันนี้
ครับแล้วก็แค่สเต็ป
ข้าพเจ้า จะขอ
ดึงไฟดูปลั๊ก
ครับผม
เก่าๆแค่นั้นเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
อาจารย์ไปที่หน้าตู้ดีกว่าปะ
ที่คุณพ่อคุณแม่ ได้ประทานให้ข้าพเจ้าในวันนี้ เพื่อเป็นกุศล ส่งผลบุญ ให้กับตัวข้าพเจ้า
ฟังเสียงไมค์ไปพร้อมเลยนะ
ให้คุณพ่อคุณแม่
อาจารย์ตู้เป็นตู้เบสส่วนอะไรครับ
บรรพบุรุษ
มันเป็นตู้ไอเดียครับ
สืบเนื่องต่อไป
ตู้ไอเดีย
ตู้ไอเดียเนี่ยมันจะคล้ายๆเอฟฮอนแต่เราดัดแปลงมาเพื่อให้มันกระชับกว่าเดิมครับผม
หากกรรมใด ที่ข้าพเจ้า
อ๋อมันจะคล้ายๆเอฟฮอน
กระทำแล้วพลาดผิด
มัน
ใช่
ใส่ดอกจากด้านหลัง
ด้วยประการใด
แ
ใส่ถูกต้องครับอาจารย์
ก็ตาม
ล้วไอตัวข้างล่างเนี่ยที่มันเป็นเฉียงคือมันเป็นยังไงอาจารย์
ขอคุณพ่อคุณแม่
องศาของลมครับมันเป็น
ได้โปรดเมตตา
port ครับผมครับผมเนี่ยเป็น port มันจะมีลิ้นเข้ามานี่ครับอาจารย์
อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า
อ๋อนะเดี๋ยว
ใช่ไหมอาจารย์
นับต่อ
ผมดูดอกก่อน
เห็นลิ้นไหม
แต่นี้เถิด
เห็นดอกมันไหม
เห็นอาจารย์เห็น
ดอกมันวางยังไงอาจารย์
ดอกมันจะวางคว่ำครับผม
อ๋อเออใช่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 ดอก
เหมือนซับรถยนต์จาน
อ๋อดอกวางคว่ำจริงด้วยครับนี่
ครับผมนี่จาน
ดอกวางคว่ำ
อันนี้จะเป็นช่องลมมาครับผมนี่จะเป็นที่เฉียงมุมเฉียงมาครับผมนี่ก็จะเป็นห้องอากาศ
ดอก
ครับผมแล้วลมก็ตีออกมานี่ครับ ไปนี่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะอาจารย์นี่มันเป็นมุมข้างบนเนาะ
ถูกต้องครับผมนี่
พอข้างบนนี่
ใช่ใช่
เฉียงสามไอเฉียงสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นห้องเสียงครับ
นี่ฮะนี่ มาอย่างนี้ปึ๊บนี่ห้องเสียงแล้วใส่ดอกคว่ำลง
ครับ ถูกต้องครับผม
ครับ โอ้โหนี่มันรอยตะเข็บอยู่เลยนะ
ครับต่อไป
ใช่ใช่ไม่ได้ปูครับ
อาจารย์นี่
ตาลปัตร
เจ๋วเลย
ใช้งานหนักครับ
เขาเรียกว่าสูตรไอเดีย
ไอเดียครับไอเดียเนี่ย
อาจารย์ไปได้สูตรนี้มาจากไหน
ผมไปเจอตอนที่สูตรแรกๆของลิเกกล้วยหอมเล่นเลยครับ
ครับรับแล้วก็วางในจุดที่กระตัดกำหนดไว้
จำได้ไหมครับสมัยที่ยังไม่ใช้ตู้ใบนี้นะครับ
ต่อไปเป็นร่มและย่าม
ครับผม
ครับผมก็ไปขอซื้อเข้ามา6 ใบ
เอาร่มของพระอภิธรรม
ก็ มันตอบโจทย์กระเดื่องครับตอบโจทย์ทุกอย่างเลยผมว่ามันโอเคครับผม
ครับ อาจารย์ก็เลยทำเพิ่ม
ถูกต้องครับผมก็
ทำเองไหม
ทำเองครับ
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย
ซื้อมาแค่6ใบ
ซื้อเขามา6 ใบแล้วก็เกะ ทำตามเขาเลยครับ
ต่อไปเป็นร่ม
เป็นดอกลำโพงอาจารย์ใช้ดอกอะไร
ข้างบนนี้เป็นจารินเจอร์ครับ
ข้างบนแถวบน
ครับผมแถวบน
แถวบน Challenger หมดเลย
ลายจาริน ครับผม
แล้วไอสองแถวล่าง
เป็น NPE
ของ NPE
NPE ไอ ผมจำรหัสมันไม่ได้นะครับเป็นอะไร JB 1800แต่มัน 1,500 วัตต์นะครับ
อ๋อ
เป็น NPE ทั้งเซ็ตเลยครับผม
ครับผม แต่ใบมันดูใบเล็กนะอาจารย์
ครับมัน
18 นิ้วเนาะ
18 นิ้วครับอาจารย์มันจะเป็นตู้ซับครับ
แต่ใบเล็กมากอาจารย์นะผมดูนะ
ครับเล็กๆครับ
ไอ้ที่อาจารย์ซื้อมาเขามา6ใบคือแถวบนใช่ไหม
จะถูกต้องครับอาจารย์
นี่แถวบนนี่ที่ซื้อเข้ามา6ใบนะครับแล้วตีเพิ่มอีก12ใบ
ยังไม่หมดครับเหลือบ้านอีก4 ใบ
เหลือที่บ้านอีก4ใบ
4 ใบครับ
ชุดใหญ่มันกี่ใบอาจารย์
มันผมว่าจะเอา22ครับแต่มันขาดอีก4ใช่ไหมล่ะมันต้องเป็น6เด้อันนี้มัน18ครับผมครับผม
ใช่เนาะ
ครับ
วันนี้18แต่เหลือที่บ้านอีก4ก็คือ
เป็นเท่าไหร่ครับ
22ยังขาดอีก2 ใบเป็น 24ถูกไหม
ถูกต้องครับผมครับผมถูกต้องครับอาจารย์
โอ้จะเอา24ใบเลยเนาะ
ครับ
เอาค่อยตีเพิ่ม
ครับ
เสียงกลางตีเองไหม
เสียงกลางนี่ให้ช่างทรงตีให้แต่เป็นชื่อเราเลยครับผม
ครับ อ๋อให้พีเอสตีให้
ใช่ครับผมเอสตีให้
แต่ว่าเป็นแกะเป็นชื่อเรา
ใช่ครับผม
โอ้
ชื่อเรา
เจ๋วเลย
แต่ประกอบเองครับ
AJsound นะครับดอกเป็นดอกของอะไรครับเสียงกลาง
ไอ้ อะไรนะ E 200ครับ
E 200
ทั้งเซตเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ครับ
ลูกชายลูก
เสียงแหลมเป็น
กราบ 3
ต้องแปดครับ
28
ครั้ง
ครับผม
28
network มีของ
กราบที่1
ไอ้อะไรนะ
กราบที่ 2
ไอ้อะไรนะ เมเจอร์ใช่ไหมใช่ครับบางตู้ครับ
กราบที่ 3
น่าจะตู้กลางนั่นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็นั่งตามสบาย
มีของอเมเจอร์บางตู้
ครับผม network ใช้ของ NPE ทั้งเซตเลยครับ
ครับพนมมือนะลูกเนอะ
เป็นพี่ทั้งหมดเลยแต่ว่ามันจะมีของอ
ครับผม
ตั้งใจฟังนะลูก
เมเจอร์บางตู้เนาะ
ครับผม
อ๋อ
ในการบวชนั้น
แจ๋วเลย อ่ะรายละเอียดก็มีแค่นี้เนาะอาจารย์เนาะ
ให้ลูกตั้งใจ
ข้างหลังอาจารย์
เอามาดูข้างหลังก่อน
ปฏิบัติ
ก็ไม่มีอะไรครับบ้านๆนะครับ
เอาใจใส่
<laughs> บ้านๆ
ท่องมนต์พระ
ชัดเจนดีครับ
นี่ผมที่ตอนที่อาจารย์เปิดเพลงนะ
คาถา ให้เชื่อฟังพระผู้ใหญ่
ครับ
ผมมาดูอู้อาจารย์ทำไมพ่วงสายขนาดนี้
หรือพระที่แก่พรรษา
ผมไม่รู้นะว่าอาจารย์เล่นข้างละ5 ดอก
แต่ก็ต้องให้พิจารณาด้วย
ครับ
แจ๋วเลย
เสียงไม่ออกหลังเนาะ
ว่า
เสียงไม่ออกหลังจริง
ถูกต้อง
ไม่ออกหลังเลยครับผม
ตู้ส่วนนี้ไม่ออกหลังครับ
สมควรหรือ
ครับ
พี่น้อง
ไม่
ไม่ออกหลังจริง
ครับผม
ให้เคารพ
แจ๋วเลย
ครับ
อันนี้คือใส่
ให้เชื่อฟังคำสั่งสอน
อะไรครับเนี่ยช่องแบบนี้แต่ก่อน
น่าจะเป็นในสายไฟนี่แหละครับ
ของพระคู่สวด
ไอตัวไอปลั๊กตัวนั้นตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม
ของพระอุปัชฌาย์
ถูกต้องครับผม
ผมว่าแล้วผมสังเกตเลยเอ๊ะน่าจะเป็นปลั๊กตัวผู้ตัวเมียนะ
จะได้เป็นอานิสงส์ไปให้กับคุณ
ครับ
อันนี้เป็นตู้ที่อาจารย์ซื้อเข้ามานะ
พ่อ คุณแม่
ใช่ครับผม
นี่
เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณ
มันเท่ากันไหมอาจารย์เวลาวาง
ถ้ามีเวลาว่าง
มันจะเท่าแกะแบบทุกอย่างเลยครับผมมันจะถ้าเพี้ยนก็เสียงออกไม่เสียงออกไปเลยครับ
ก็ให้หยิบนวโอวาท ขึ้นมาท่อง
อ๋ออันนี้คือแกะตามสูตรเขาเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
จะได้รู้
มันจะยาวขนาดใดเราต้องแกะเอาครับ
วินัย
อ่ะ
จะได้รู้กฎของพระ
นี่ฝากไว้ด้วยครับทีมงาน AJ สาวนะครับอยู่ที่บ้าน
เมื่อบวชแล้ว จะได้ไม่ละเมิด
บ้านทุ่งสว่างตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ในข้อบัญญัติ
มี Facebook ไหมอาจารย์
ในข้อที่ห้าม
เอกลั่นทุ่งครับผม
เอกลั่นทุ่งภาษาไทยพิมพ์ไปเลย
ในการบวชครั้งนี้
ใช่ครับผม
เอกลั่นทุ่งสนั่นกรุง
ถูกต้องครับ
ตั้งใจตื่นแต่เช้า
แล้วเบอร์โทรล่ะอาจารย์
ออกบิณฑบาตโปรด
0994273241 ครับ
ครับผมฝาก
สัตว์
ครับผม
ไว้ด้วยครับทีมงาน AJ Sound ครับผมนี่
ทำวัด ลงศาลา ให้เป็นกิจวัตรประจำวัน
ช่วงนี้ก็จะอยู่พิธีการแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะ ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอาจารย์
ในการบวชในครั้งนี้
โอเค
อ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ไม่ใช่
ครับ
ับ
ว่า
ฝากไปด้วยครับผม
เราจะบวชเพื่อสนุก
นี่ฮะ เอาฟังเสียงไมค์อีกสักรอบหนึ่งครับ
บวชเพื่อประเพณี
ไม่โจโจเลยครับ
หรือจะบวชอย่างไรก็ได้ ตามกองเชียร์ บวชไปวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆถ้าคิด หรือกระทำเช่นนี้ เขาเรียกว่า บวชรกวัด
ប្រវែងពួងលើកលជើកូនប្រវៈមហេទឹកកើតផងឬមកមានថ្មីចាត់នាងស្រីគឺដល់តែបងច្រើនឆ្នាំចង់ឃើញមុខផងក្រមុំស្រីយកកើតបងម្លេះហើយ បងអើយលឺសលេងនាងអើយបងឆាប់មកប្របងនៅឯណាចាត់ស្រីងើទឹកស្រែកហៅរួគឺសញ្ញាអើយស្រីពីអញយាយពីក្វៀលក្របីគូ អាមោស្ដាប់ទៅរឿយៗនៅមែនអើស្ដាប់ហើយក៏កមិនភ្លេចជួយរឿមណាបើស្រួលហើយក៏រឿមទៅមែក៏មិនឲ្យមានទុក្ខក៏មិនឲ្យមានសោកមានរោគមានភ័យ ជេ เมื่อลมหนาวพัดมา พี่จ๋า น้องหนาวแล้วพี่ เมื่อลมหนาวพัดมา พี่จ๋า น้องหนาวแล้วพี่ อยากมีคู่อยู่ร่วมชีวิตแต่ตัวน้องนี้ยังขาดคนที่รู้ใจ กัน เดือน11น้ำนองเดือน12น้องนอนหนาวสั่น เดือน11น้ำนองเดือน12น้องนอนหนาวสั่น อยากมีคู่เคียงอยู่ทุกวัน แต่ตัวน้องนั้นยังขาดคนที่รู้ใจ เฮ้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  ไอโยโย่ ก็เยอะตุนะแม่นะเงาเนอ เดือน11น้ำนองเดือน12น้องนอนหนาวสั่นเฮ้เฮ้เฮ้ เดือน11น้ำนองเดือน12น้องนอนหนาวสั่น อยากมีคู่เคียงอยู่ทุกวัน แต่ตัวน้องนั้นยังขาดคนที่รู้ใจ เช่ เฮ้เฮ้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะคะเพราะว่าไม่ได้ร้องนานแล้ว เฮ้ ฝากบทเพลงและก็ทำนองนะคะจากหนึ่งฤทัยเสียงสวรรค์นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ คิดถึงนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะคุณแม่คะ จิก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  มาเริ่มจับริงเนอะแม่เนอะ